สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบโควต้ากันแล้วนะคะ ซึ่งเปิดระบบการรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะ ช่องทางการสมัครนะคะ ตามด้านล่างนี้เลยค่ะโดยศึกษารายละเอียดการรับสมัครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสาขาที่เปิดรับคุณสมบัติของผู้สมัครการขึ้นทะเบียนเรียนค่ะ ในส่วนของน้องๆที่จบม สาม นะคะ มาสมัคร ปวช ศึกษารายละเอียดตาม คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ ส่วนน้องๆที่จบ ปวช จะมาต่อ ปวส ศึกษารายละเอียดได้ตาม คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ และน้องๆที่จบม หก มาสมัคร ปวส นะคะ ศึกษารายละเอียดตาม คิว อาร์ Code นี้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาสมัครรอบโควต้ากันเยอะๆค่ะ
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยนะคะก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสื่อที่เป็นสิ่งพิมพ์ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับศิลปะ แล้วเราก็จะมีเทคนิคการวาด ระบบการทำงานในสายกราฟิกนะคะที่นักเรียนจะได้จะได้เรียนรู้นะคะ รวมทั้งการใช้โปรแกรมต่างๆนะคะในสายอาร์ตนะคะโดยทั่วไปเนี่ยนะคะความก้าวหน้าของสาขาเราเนี่ยเด็กๆจบไปก็สามารถที่จะศึกษาต่อนะคะในสาขาออกแบบนิเทศศิลป์ออกแบบโฆษณานะคะสื่อดิจิทัลการถ่ายทำภาพยนตร์นะคะการทำแอนิเมชันโอกาสในอนาคตเนี่ยโลกดิจิทัลเนี่ยนะคะมันอยู่ในปลายนิ้วของพวกเราขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะ มาสมัครเรียนกันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย